ขอบคุณ FC ที่ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ให้กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝาก Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang แหน่เด้อพี่น้อง ซอยฝากกดแชร์กดไลค์ สับข่าสับตะไคร้ ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang แหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง ที่สบายใจมาช่วงกินนะท่านผู้ชมเด้อ มักเฮ็ดหยังเฮ็ดท่านผู้ชม มักกินหยังเฮ็ดกินพี่น้อง อย่าตีกัน ตีกันบ่สำบายใจ เมนูนำเสนอวันนี้นะคะท่านผู้ชม ข้าวปุ้น อุ้ย มีผัก มีแมงบงพร้อมพี่น้อง <laughs> ข้าวปุ้นน้องอุบลนะพี่น้องเด้อ เฮาซื้อมา buy two get one free พะนะพี่น้อง <laughs> สิบ่เอาเงินพะนะ สิให้ซื่อๆ พะนะ โอ้ย เจ้าจะสูมันดูถูกกันปานนั้น อย่าดูถูกกันปานนั้นท่านผู้ชม มันเป็นการดูถูกกันนะพี่น้องเด้อ สิมาให้กันฟรีๆ นะ มันดูถูกกัน <laughs> ที่สบายใจไปละ <laughs> สั่งสองมาบ่เอาเงินดอกพะนะ เอา เอาจังไดเนาะ ของซื้อของขายนะ <laughs> ก็หวดไปแล้วล่ะท่านผู้ชม เที่ยหนึ่งแล้ว ผักกะผักอีตู่เฮาแล้วพี่น้องเด้อ เฮาพยายามว่ามันสิฮอดมื้อบุญเอาบุญบ่ มันสิเป็นดอกก่อน ผักบักถั่วก็เหลือหน่วยเดียวพี่น้อง <laughs> ผักอันเนี้ย ผักต้นใหญ่ๆ นะพี่น้องนะ ต้องหามีไข่แมงบ่งพร้อม เราจะชิมให้ดูเป็นครั้งแรกที่เราชิม เราเคยลองแล้วล่ะครั้งหนึ่งแค่ มันจะออกหวานๆ นิดนึงท่านผู้ชม สิกินยังไงดีล่ะ มันคือไก่ข้างค่ะ น้ำยาป่าบวกน้ำยากะทินะพี่น้องเด้อ ไก่ข้างยับกล้องมาไกลๆ เราที่หาตังกินหัวมึง ปึกตายมึงค่ะ คนนี้ปึก ด่าเจ้าของเลยนะ บ่ด่าผู้อื่นดอกท่านผู้ชม <laughs> เอาพี่น้องมาโซย เห็นแล้วเฮ็ดงานในก็ฮ้อนล่ะ มื้อนี้เฮาก็สิกินก่อนเบาหวานมันสิขึ้นรถแล้วพี่น้องเด้อ กินฮอดสาวนก บักถั่วก็อยู่สวน ก็หวานค่ะ สวนผักปีนี้ไม่อลังการ แต่ปีหน้าเราเตรียมตัวแล้วจะทำอลังการ <laughs> หนักจ้าเจ้าซะนั่ง เฮาว่าหม่องนี้สิเหมาะหม่องครับ สำหรับหม่องกินข้าวให้เนาะ ไฟมันแจ้งดี ว่าจะไปกินนอกบ้านพี่น้อง แดด จำนะ เราจะแกงหน่อไม้มื้องาน แกงเปรอะ ทันบ่ ย่านอากาศเย็นน่ะ อย่าฟ้าวจ้ะ สองสามมื้อมานี่โอเคอยู่ บ่ใส่พี่น้อง หวาน หวานเฟื่อนๆ อ่ะ หวานแบบ อิหยังนี่เหรอ มันกินได้บ่วะ ลองมึง บ่แซ่บ บ่คือผักชีลาวธรรมดา มื้อนี้แดดแอมซ้ำ ยามฝนตกเด้อ วันงานเราจะจัดไว้สองโซนนะพี่น้อง โซนหลังบ้านกับโซนใต้ดิน เพราะว่าดนตรีเฮาสิไว้ใต้ดิน สิบ่เอาไว้ข้างนอก มันหนวกหูชาวบ้านไปแล้ว เฮาก็จะได้แห่นไมค์แบบสำบายใจ <laughs> คราวที่แล้วพี่แก้วบ่ได้แหนไมค์ เที่ยวนี้สิพี่แก้วแหนไมค์บ่ว่างเลย <laughs> หอมมาคือตัว มาแล้วนก ลูกโดด <laughs> เอิ้นหากัน บ่กล้าโดดก็ย้าน มึงอย่าละบ่า กูใส่กล้องโกโปรถ่ายบัดนะ มึงออกมึงแล้วโทรศัพท์ แม่นเฟซบุ๊กนะ ว่าไปกดปุ่มอีหยังมันผิดจักอย่าง คิดว่า แซ่บท่านผู้ชม มันไปย่างตลาดนัดก็ฮ้อนอยู่เด้ เด็ดฮอดดอกมา เอาดอกมันออก มันจะแซ่บอีก เฮาสิเฮ็ดโรงเรือนให้มันนะ เฮาสิดีบ่ เฮาสิคิดผิดให้คิดถูกนะ 2,000 หมดเด้อ เฮาสิคิดผิดให้คิดถูก ถ้าเฮาเฮ็ด เฮาก็สิได้ชื่นชมทั้งปีเลยนะ เฮ็ดดีบ่ดี <laughs> เสียค่าความฮ้อนอีกแล้ว คุ้มกันบ่ท่านผู้ชม มันมักเนาะสู จั่งใด คนมันมักเนาะ มันเป็นความสุข แม่นบ่ ย้านมันเยอะไป บ่เฮ็ดดอก เพื่ออนาคตเฮาเปิดร้านอาหาร แซ่บ บ่ต้องห่วงท่านผู้ชม กินหมดอยู่ ข้าวปุ้น บ่ซกหลายยกหรอก ซกแม้ยกเดียวอย่างปุ้นๆ คนมันกินแซ่บ อีหยังก็แซ่บหมดอะ ผักอีตู่ว่าเอาไปล้างน้ำ ใบมันจะซ้ำไวๆ ว่าสิไปเฮ็ดงานแต่เช้าบ่คือจักมื้อ ถ้าเฮาไปเดินชมสวน เฮาก็อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ บ่คือความคิด บ่คือความที่เฮาคิดไว้แล้วพี่น้อง อีหยังก็ได้ บ่ได้ดังมักดังผลเนาะ <laughs> โอเคท่านผู้ชม แซ่บ ทางเมืองไทยก็อยากนำอะ